ทุกคนคือเราสั่งแบบสุ่มมาแล้วเราเห็นตรงเนี้ยที่แบบเกาหลีมันเขียนอะคือมันเป็นชื่อ member ไหมอะ มันไม่เป็น หรือมันเป็นหรือมันไม่เป็นไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องไป search คืออ่านภาษาเกาหลีไม่ออกเลย เหี้ยจามินเหรอ <laughs> จามินจริงเหรอ ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ดูสมมติกับจามินใช่ไหม อันนี้เผื่อใครงงหรือสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เขาให้เลือกปกแล้วทำไมเราไม่รู้ว่าเราได้ปกใครก็คือ อันนี้เราไม่ได้สั่งรอบ pre-order ด้วยทุกคนเราสั่งรอบแบบปกติเลยหลังจากที่เขาปล่อยอัลบั้มออกมาแล้วเราถึงกด เพราะว่าหนึ่งคือเราอะซื้ออัลบั้ม Jewel ไปแล้วหมด4บั้มเลยนะคะเราซื้อปกอิมจุน เจมินเจโน่จีซอง คือซื้อที่เป็น main เราอะแบบซื้อคนที่เราอยากดันยอดอะแล้วทีเนี้ย ร้านที่เรา pre ด้วยค่ะเขาน่าจะกด K-Town แล้วมันได้ช้า เราก็เลยแบบ อยากแกะแล้วเราก็เลยไปกด K-pop Merch ซึ่งเราไปกดช่วงที่หลังเขาปิด pre-order ใช่ไหมเราจะไม่สามารถเลือกปกได้ก็เลยต้องสุ่มปกมานะคะ นั่นแหละนะคะ เป็นที่มาของคลิปนี้ เป็นที่มาของอีกกล่องนี้ ก็คือ น่าจะแจมินและทยงแหละใช่ไหมทุกคนเราอ่านไม่ออกจริงๆ ทุกคนเราขอโทษ น่าจะแจมินและทยงจริงๆแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเด้อ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ ก็ คลิปณวินาทีนี้กับคลิปเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่จะมาคลิปนี้คือคนละวันกันนะ โอเค ตื่นเต้นว่ะ มันหันหลังนะ เราก็ให้มันหันหลังอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ปกแจมินกับแทยงจริงไหม ชีห่อมาแบบหนาแน่นมากเลยนะ แกะยังไงวะ เตงแกะยังไงอะ เชี่ยจริงด้วย ได้แทยงกับแจมินจริงด้วย โอ้ my god แล้วก็เป็น QR code นะคะ เดี๋ยวเราจะไป จัดการแล้วก็เป็น case card ไอ้เหี้ยแทยงแจมินจริงด้วย นะคะ เราไปปิดไฟมานะคะ เพราะว่าแสงมันไม่สวยเลยถ้าเปิดไฟอ่ะ ก็คือ ฉันได้แจมินและแทยงจริงๆ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม เราเป็นคนที่ดวงสมพงษ์กับแจมินมาก คือกดเว็บนี้ทีไรคือได้แจมินตลอด มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ใครนะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ เปิดยันเรียกดีไหมอ่ะ กลัวน้องไม่มา เปิดยันแจมินอันนี้ทีไรอ่ะ คนที่จะมาหาเราคือแฮชานตลอดเลย หรือเราต้องเอาผักชีมาเรียกแจมิน เราอยากได้การ์ดแจมินมาก เอาผักชีมาเรียกแจมินแจมิน ผักชีมาเรียกคุณแจมินนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เราก็ไม่ต้อง ไม่ได้คาดหวังสเปรย์นะคะ เพราะว่ามันคงไม่มีใบที่มาถึงประเทศไทยแน่นอน นี่ เดี๋ยวเห็นชั้น มันเห็นชั้น นี่นะคะ เปิดทีละอันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดู แทยงนะคะ ก็คือไม่เคยแกะได้ ไม่เคยเฉียดฉิวกับแทยงเลยนะ เพราะว่าอาจจะเพราะเราไม่ได้แบบคอยตามซื้อบั้ม127ด้วย อ่ะ นี่นะคะเป็น รูปภาพสวยมาก คือเราไม่ได้เมนพี่แทยงนะ แต่ว่า มันสุ่มมาให้เนาะ อ๋อรอมากแม่ นะคะ แล้วก็เป็น Lyrics ชอบมากหล่อมาก เขากลับได้ใช่ไหม เขากลับตรงนี้ได้ เปลี่ยน change เป็น อุ้ยอันนี้ก็แบบ ปังปุ ผักชี ในเวลาผักชีทำงาน <laughs> เดี๋ยว หาการ์ดมา กินจุนมาเรียกตัวเองหน่อยเด้อ จะไม่เคาะนะคะ แต่ว่า Oh my god ต้องเอา โอ้ตกใจ ตกใจ นึกว่าจะออกมาแล้ว อันนี้เป็น by Universe นะคะ สวยนะ แต่มันบางเกินไปอะมันบางจนแบบบางมากแม่ นี่เป็นใบอู้ขอโทษครับ นี่ใบ Universe นะคะ แล้วก็จะมี โอเค เป็น Lyrics ทุกคนชอบเพลงอะไรกัน เราชอบเพลงV Room กับเพลง No Now มาก Cut you know now นะ Cut you know now yeah ทุกคนเห็นหรือยัง <laughs> ขนาดสติกเกอร์จะมินยังรักฉันเลย ฉันพูดขนาดนี้น้องไม่น่ามาหาฉันแล้วล่ะ โอเค มา ลุ้นกันดีกว่านะคะ เทยอนเหรอ เชี่ยทุกคน เชี่ย ทุกคนใน127อะคือแจยอนอะเป็นเมนเราเว้ย ผักชีผักชีเรียกแจยอน ใครจะเอาหมูกรอบก็หมูกรอบเธอแต่ผักชีเรียกแจยอนมา ไอ้เหี้ยวินาทีประวัติศาสตร์สั่นๆเลยอะ คือจำลายเซ็นได้เพราะว่ามันเป็นตรงเนี้ยมันเป็นแบบโอใหญ่ๆแจยอน ราคาอัลบั้มแรกได้แจยอนกับแทยง อ่ะอัลบั้มแรกนะคะ ผลประกอบการของอัลบั้มแรกนะมาต่อที่มาเจมิน เจมิน ของมามี น้องแจมน้องแจมน้องแจมแม่ขอหนูได้ไหมแม่อยากได้การ์ดหนูมากเลย เจมินรักแม่ไหมลูก น้องแจม น้องแจมมีผักชีให้หนูเยอะมากเลยนะน้องแจม มานะคะ หล่อมากลูกแม่ โอ้ยทุกคนเราแกะไม่ได้อะทำไมเขาแกะดูง่ายกันจัง เออ นี่ไง อ่ะ อ่ะ ไม่มีนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าปกคือชุดนี้หล่อมากแล้ว เป็น New Access นี่หล่อมากน้องแจมิน แจมิน แจมิน <laughs> เนี่ยเราชอบเวลาจะมีทำทรงผมอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เป็น รูปรวม เมื่อกี้เราพูดว่า lyric ใช่ไหม อันเมื่อกี้แต่มันเป็นเครดิตนะคะ ขอโทษ ก็เจมิน no exist โอเค let's go ขอร้อง เราหลับตาอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 อ่ะเป็น Universe Card นะคะ ได้มาแล้ว การ์ดของลูกใบแรก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการ์ด Universe ซ้ำสองใบเพราะเราสั่งปกจามินไปเหมือนกัน อุ้ยมีน้องอินจุนด้วย งั้นอินจุนก็แสดงว่า อินจุนก็เรามีคือเราเห็นการ์ดแล้วนะทุกคน คือเราเห็นการ์ดแล้วเว้ย เดี๋ยวเราพูดเราเห็นการ์ดแล้วคือ มากคือไม่ได้ตั้งใจจะดูคือจะเปิดไว้ว่ามันมีด้านหน้าหรือด้านหลัง แล้วก็เจอเป็น การ์ดมาร์ค แฟนเจมินมาหา มาร์คมิน shipper นะคะ โอเค that's it นี่นะคะก็จะเป็นผลประกอบการของคลิปนี้เนอะทุกคน ก็คือถ้าถามว่า ดวงหมดไปไหนก็ดูเอานะคะ ว่าดวงหมดไปจากอะไรก็คือ นี่ค่ะ ดวงหมดไปจากสิ่งนี้ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะกดอัลบั้มนะคะ ตอนนี้คือ Jewel มันเหมือนจะมีปัญหากับการผลิต ซึ่งถ้าใครกดหลังจากช่วงเนี้ย กดหลังจากช่วงนี้ไปนะ ของอ่ะ มันจะเริ่มส่ง น่าจะกลางเดือนหน้ามั้งเราเห็นประกาศใน หน้าร้านนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนไปอ่านรายละเอียดให้ดีก่อนนะ เพราะว่า Jewel มันมีปัญหาการผลิตนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ SM แม่งก็มีปัญหาการผลิตทุกรอบนั่นแหละ ก็ that's it for today นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ก็ เราขออนุญาต Merry Christmas ย้อนหลังแล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้อะไรเลยในประเทศแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ดูมาจนถึงคลิปนี้ คลิปสุดท้ายของปีเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ subscriber คนใหม่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามคลิปในช่องเราครั้งแรกก็ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆก็คือ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าในปีหน้านะคะ พร้อมกับจะแกะพัสดุอะไรหรือว่าจะคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนอะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย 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 คือระหว่างเราตัดคลิปไปใช่ไหมคะแล้วก็แวะดูBeautiful State นี้เนาะ แล้วทีเนี้ยทุกคนเราก็เห็นว่าแบบน้องดรีมได้เปลี่ยนไมค์แล้วเว้ยไม่ใช่แฮชันนะ เพราะแฮชันเปลี่ยนอยู่แล้วนะ อย่าง เชลเลอร์ไหนเชลเลอร์เนี่ยเชลเลอร์ก็เปลี่ยนไมค์แล้ว กูก็ดีใจไปดิคะว่าแบบโอ๊ย SM มันแบบ trick ศิลปินแบบมันดีอะอุตส่าห์จะชม แต่พอกูเห็นน้องโชว์เท่านั้นแหละค่ะ ไหนโชว์โชทาโร่มีไหนลูกโชทาโร่คือไมค์เดิมเด้อไมค์เดิมอีดำดำไมค์เดิมไม่มีเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นซองชานก็เหมือนเดิม สำหรับเราอะเราว่าแค่เรื่องไมค์อะมันก็แสดงถึงความใส่ใจนะเว้ยคือ ไม่อยากจะพูดเลย SM คือมึงช่วยแบบทำอะไรก็ทำให้มันแบบครบทุกคนได้ไหมไม่ใช่แบบเลือกปฏิบัติอีควาย <laughs> พอละด่า ด่าส่งท้ายปี กูได้ด่ามึงส่งท้ายปีเหมือนเดิมขอบคุณมากเนี่ยฟังฉันก็ไม่เดิม E E E S M กำหมัดกำหมัดแรงมากทุบ